สวัสดีครับ
ค่ะพี่นิพนธ์ตลาดช่วงนี้เราจะลงทุนยังไงดีคะ
เมื่อเช้าขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับ ที่เส้นสองร้อยวันนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ปัดฐานลงนะฮะ ลงมาที่ หนึ่งห้าหนึ่งแปด นะครับ
ค่ะ
อีกแท่งเทียนก็คือแท่งนี้ยังไม่ได้บอกนะครับ บอกพรุ่งนี้นะฮะ
ค่ะ
นะครับ แต่วอลุ่มก็บอกเหมือนกันว่ามันเป็นแรงขายนะฮะ
อืม
แสดงว่าตลาดไม่มีเงินมากพอที่จะทำให้หุ้นขึ้นนะครับ เพราะภาพที่เห็นอยู่ก็คือเป็นการขายหุ้นนะครับ ในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปดันกลุ่มสื่อสารนะครับ คือแจ๊สนะครับ โดยมี พี ที จี ซี ประคองเซ็ตไม่ให้หลุดแนวรับสำคัญนะครับ
ค่ะ
ตลาดไม่มีเงินนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องระวังนะฮะ ระวังดีๆนะครับ ต้องระวังนิดหนึ่งละนะครับ ว่าเมื่อตลาดไม่มีเงินมันทำให้หุ้นขึ้นไม่ได้หรอก มันจะขึ้นได้แบบเร็วๆนะฮะ แล้วเวลามันลงมันจะค่อยๆลงนะฮะ แล้วเวลามันจะขึ้นมันก็จะขึ้นแบบเร็วๆนะฮะ
ค่ะ
เราต้องดูแล้วว่าเราเห็นว่าหุ้นเนี่ยเริ่มขึ้นไม่กระจายแล้วนะฮะเริ่มแตกแถวนะฮะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่ตลาดจะลงก็มีนะฮะ ก็กลับมาที่กลยุทธ์นะครับ เมื่อตลาดเป็นแบบนี้ก็คือไม่ซื้อนะฮะ
ค่ะ
เน้นตัวไหนขึ้นมาขายนะครับ
โอ้โฮ
ขายหมูดีกว่าติดดอย
ค่ะ
ซี พี โอ ขึ้นมาขายนะครับ จี ซี ขึ้นมาขายนะครับ เราเรากำลังคุยกับนักลงทุนที่เป็นเทรดเทรดเทรดเดอร์นะครับ
ค่ะ
ระยะสั้นนะครับ ระยะยาวอยากจะถือก็ถือไปแต่ไม่เกี่ยวกันนะฮะ
อ๋อขายออกไปก่อนนะคะ
นักเก็งกำไรนะเราคุยกับนักเก็งกำไรอยู่นะฮะ
อืม ค่ะ
เพราะเราแถวคิดว่าแถวนี้ไม่ใช่เรื่องของการลงทุนนะฮะ
อืม
ในระยะยาวนะฮะ
ค่ะ
พี อี ตลาดก็ไม่ได้ต่ำนะฮะ
ค่ะ
โดยภาพก็คืออยู่ที่กลยุทธ์ละนะครับเราก็ไม่ทราบหรอกพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ที่ ค่ะ
พรุ่งนี้อาจจะเป็นหุ้นน้ำมันขึ้นนะฮะ ถ้าหุ้นน้ำมันขึ้นก็เออภาพก็จะดีขึ้น แต่พรุ่งนี้ถ้าหุ้นน้ำมันไม่ขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราสื่อสารขึ้นต่อได้ไหมนะครับ ภาพแบบนี้มันเหมือนกับมันหมดแรงแล้วนะฮะ
อืม
แล้วมันกำลังจะลงนะฮะ เนื่องจากว่าเงินบาทเริ่มอ่อนอีก แสดงว่าต่างชาติก็ยังขายอยู่ เงินก็ยังออกจากตลาดอยู่นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เรียกว่าไหล่ขวาไหล่ที่สองนะครับ
ไหล่ขวา
สมมุติว่าจบไปแล้วที่หนึ่งห้าสามศูนย์นะฮะ
ค่ะ
ก็ถ้าลงรอบนี้ลงไปนะฮะ ลงไปก็ หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าหลุด หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เนี่ยก็ต้องระวังนะฮะ เพราะว่าคนที่ถือหุ้นแถว หนึ่งพันห้าร้อย ต้นๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ค่ะ
ถ้าหุ้นหลุด neckline เนี่ยก็พร้อมที่จะขายนะฮะ เพราะฉะนั้นเซ็ตก็มีโอกาสที่จะลงนะครับ
อืม
โดยสรุปก็คือเราไม่ได้บอกว่าหุ้นจะลงนะ
ค่ะ
ก็คือต้องดูมาถึงตอนนี้อาการเป็นแบบนี้คือแตกแถวตลาดไม่มีเงินนะฮะ เพราะนั้นก็จะขึ้นไม่ได้นะครับ
ตลาดไม่มีเงินเหรอคะ
แต่ไม่ได้บอกว่าจะลง การลงจะต้องมีเหตุการณ์สำคัญ
อืม
ที่ปีปัจจัยลบแรงๆนะครับ
ค่ะ
ถึงจะทำให้เซ็ตลงไม่ได้ไม่งั้นตลาดก็จะไซด์เวย์อยู่แบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ
<laughs> ค่ะที่ว่าตลาดไม่มีเงินนี่เงินนี่มันหายไปไหนคะพี่
เงินก็คือต่างชาติขายไงฮะ
ค่ะ
ต่างชาติก็ขายหุ้นออกไปเรื่อยๆนะฮะ ทำหุ้นขึ้นมารอบก่อน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ขายขายขายแล้วก็ขายมากกว่าที่ซื้อไงฮะ
ค่ะ
เงินมันก็ออกไปไงฮะออกไปจากตลาดเรานะฮะ
อืม อืม
ของเรามีเงินเติมเข้ามาไหมก็มีจากสถาบันในประเทศนะครับ
ค่ะ
แต่เราเราไปเช็คดูว่าสถาบันต่างประเทศมาวางตังที่ไหนมาซื้อก็ที่ขายมาจาก หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ไง
อ๋อ
นะครับแล้วเงินก็ไม่พอนะฮะ
ค่ะ
เงินไม่พอปั๊บวันนี้ก็ขายธนาคารพาณิชย์ลงโดยใช้ ข่าวธนาคารพาณิชย์ ปรับประมาณการเจริญเติบโตของสินเชื่อ
ค่ะ
นะครับข่าวอะไรมาไม่รู้ว่าขายธนาคารพาณิชย์อย่างเดียวซึ่งผมบอกเลยว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยมันยังลงไม่จบนะฮะ
อืม
ไม่ต้องไปซื้อมันหรอกก็มีหลายค่ายที่เขาเชียร์ซื้อมันยังไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้จริงๆแล้วราคาน้ำมันก็ขึ้นแต่สผ.ก็ไม่ขึ้นเห็นไหมครับ
ค่ะ
มันไม่สามารถที่จะจับอะไรเป็นเป็นเรื่องเป็นราวแน่นอนได้แสดงว่าตลาดเนี่ยมันผันผวน นะครับ
อืม
มันผันผวนมันสับสนนะฮะแล้วตลาดแบบนี้ไม่เหมาะกับการที่จะไล่ซื้อหุ้นนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าใครได้ซื้อหุ้นมาแล้วก็คือเตรียมขายส่วนคนที่ติดดอยอยู่ นะครับ
<chuckles>
ก็เป็นโอกาสที่จะต้อง ลดน้ำหนักการลงทุนนะครับ
ค่ะ
ถ้าติดพอร์ตอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลำที่เราบอกว่าคุณลองเอามาขายยี่สิบไหม อย่าขายหมดนะฮะขายหมดแล้วมันก็คือจะทำให้เสีย
อืม
จิตวิทยาการลงทุนไปเลยคือจะกลัวตลาดไปเลยเพราะจะขาดทุนเยอะถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็ลองขายสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในตัวที่ขึ้นนะฮะอย่าขายตัวที่ลงนะไม่ใช่มาขาย
<chuckles>
K-Bank แถวนี้นะครับแล้วมาบอกว่าเอ้ยไหนพี่ให้ขายหุ้นขายตัวที่ขึ้นนะฮะ
ค่ะ อืม
ขายไปแล้วเราลงมาซื้อกลับดูนะฮะ
ค่ะ
นะครับหลายๆตัวที่ขึ้นตรงนี้นะครับคงคงไม่ระบุตัวนะครับ
<chuckles> ค่ะได้ค่ะอันนี้ในส่วนของหุ้นนะคะแล้วถ้า
ในของหุ้น
ค่ะถ้าเป็น ทีเฟกล่ะคะ
ทีเฟกก็ ขึ้นไปนะครับเมื่อวานเราให้ปิดก่อนตอนเย็นนะครับ หนึ่งพันสิบ
ค่ะ
หนึ่งพันสิบเอ็ด นะฮะให้ลงมารับที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ
อืม
ก็ลงมาจริงๆวันนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสี่จุดหก นะครับ
ค่ะ
ถ้าแท่งเทียนแท่งสุดท้ายเนี่ยของระบบเรายังบอกว่ายังขึ้นต่ออยู่นะ ไม่ได้บอกว่าพรุ่งนี้
อืม
ทีเฟกจะลงตลาดจะลงนะครับยังบอกว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ย ตลาด ทีเฟกยังขึ้นต่อได้อยู่นะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่นะครับ หนึ่งพันสิบสอง นะครับ
หนึ่งพันสิบสอง
แล้วก็เป้าหมายก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสิบสี่ ของการเทรดในวันรุ่งขึ้นในวันพรุ่งนี้นะฮะ
ค่ะ
ประมาณ หนึ่งพันสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสิบห้า ยังยังบอกขึ้นอยู่
ยังขึ้นนะคะ
นะครับ เพราะฉะนั้นให้เราดูว่าถ้าพรุ่งนี้เช้าตลาดมันมีอะไรไม่รู้แล้วมันเกิดขึ้นเร็วๆขึ้นมานะครับหรือตอนเย็นเมื่อพรุ่งนี้อะไรก็แล้วแต่นะครับคือพรุ่งนี้ตลาดบอกว่าพรุ่งนี้ห้ามเป็นแท่งแดงอีกหนึ่งแท่งพร้อม volume เพราะนี้ volume เยอะถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วเป็นแรงขายในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะฮะ ถ้าพรุ่งนี้เป็นแท่งแดงอีกแท่งหนึ่งเนี่ย
อืม
indicator จะเริ่มเสียนะตอนนี้ indicator ยังบอกว่าการ rebound ที่ขึ้นมาจากหนึ่งสี่แปดสี่ยังขึ้นต่อได้อยู่
ค่ะ
ยังไม่ได้บอกนะครับว่าจะลงนะฮะ แนวรับก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ถ้าหลุดนะฮะหลุดลงไปก็ถือว่าการ rebound ที่ขึ้นมาในรอบนี้จบ
ค่ะ
นะครับเราจะเห็นว่ากรอบ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ กับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ประมาณ ยี่สิบ จุดนะครับ แต่เราไปดูในหุ้นในพอร์ตเราอะ <laughs> มันส่วนใหญ่ลงนะฮะ
ค่ะ
มันขึ้นแค่หลายตัวนะครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ก็หนีไม่พ้นว่า
รายตัวฮะเล่น
ขายหมูดีกว่าติดดอย
<laughs> ขายหมูดีกว่าติดดอยนะ
นะครับ ใช่ขายหมูที่จะติดดอยอาจจะขายแจ๊สไปที่ห้าบาทแปดสิบเดี๋ยวรอมารับที่ห้าบาทหกสิบที่เบรกเมื่อเช้าใหม่นะฮะ
<laughs> อ่าค่ะ
ลงมาไม่ถึงรับไม่ได้รับไม่ได้ก็โอเคขายหมูไปแล้วจบไปมันจะขึ้นไปหกบาทแล้วก็ช่างมันนะฮะ
อือฮึ
อย่าไปคาดหวังว่าตลาดนี้จะขึ้นแรงๆได้ขึ้นไม่ได้นะฮะ
ต้องรอลงให้จบก่อนใช่ไหมคะ
คือถ้าดูแบบนี้นะครับ
อืม
ถ้าดูแบบเนี้ย
ค่ะ
เราต้องดูแล้วว่าฝั่ง short นะเริ่มเห็นแล้วนะฮะว่าฝั่ง long เนี่ย เริ่มหมดแรงคือไม่มีเงินใส่เข้ามา
ค่ะ
หรือไม่เต็มใจใส่นะฮะนั้นฝั่ง short แต่ปกติจะเป็นต่างชาตินะซึ่งเขาก็ไม่ได้มีหุ้นขายเท่าไหร่นะฮะ
อืม
ฝั่ง short อีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็น prop trade หรือเป็นนักลงทุนรายย่อยถูกไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็ดูแล้วแหละว่า ถ้าแบบนี้ ตลาดไม่มีเงินเพราะนั้นฝั่ง short เขาอาจจะเริ่มทยอย short แล้วก็ได้
อืม
คือไม่ได้ short บุ่มบามนึกออกไหมครับ short เหนือ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ย short ไปเรื่อยๆ short หุ้น short ทีเฟก short ไปเรื่อยๆนะฮะแต่ยังไม่เอาลงหรอกนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
นะครับแล้วเขารู้แล้วถ้าแบบนี้นะฝั่งซื้อไม่มีเงินฝั่งซื้อเนี่ยจะมีอยู่เจ้าเดียวคือสถาบันในประเทศนะฮะ
อืม สถาบันในประเทศ
แล้วถ้าหมดแรงเมื่อไหร่เนี่ย ที่เราบอกว่าตลาดหุ้นมาเล่นได้สองทาง นะครับ มันก็จะลงแล้วอย่าลืมนะครับว่าถึงสิ้นเดือนนี้ต่างชาติยังมีเป้าหมายที่จะขายหุ้นอีก หลายๆตัวที่เขาปรับออกถูกไหมครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัว Advance นะครับเป็น K-Bank เห็นไหมครับ K-Bank ที่ผมบอกว่าขึ้นมาเนี่ยอย่าดีใจ สองพัน
อืม
สองร้อย กว่าให้ขายไปก่อนเดี๋ยวจะลงมาที่เก่าเห็นไหมลงมาแล้วเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ก็ลงมาละ
ลงมาแล้ว
นะครับ มัน ทีเฟกตรงนี้ก็ยังเป็นย่อ long ที่ หนึ่งพันห้าร้อย อยู่ Stop Loss ก็คือ low ของวันนี้เลยนะครับถ้าหลุด low ของวันนี้ก็เป็น Stop Loss นะครับ
ค่ะ
ก็ก็คือเล่นลงเลยนะฮะเพราะจุดจริงๆก็คือหลุด หนึ่งพัน เนี่ยก็จะหลุดลงไปข้างล่างนะฮะ
ค่ะ
นะครับก็ยังเป็น sideway ในกรอบที่ หนึ่งพัน กับ หนึ่งพันสิบ ดูทำนองนั้น
อ
ส่วนทอืงคำเนี่ย
ม
ก็มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับตอนแรกเราให้ long มานะครับแล้วเรา stop loss ไปละ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นะฮะ stop loss ไปแล้วก็ ปรากฏว่า indicator เริ่มเสียนะครับแล้วทองคำขึ้นครบสามคลื่นนะครับเป็นไปได้ที่ทองคำเราจะจบการ rebound แล้วก็จะลงนะฮะ
ค่ะ
ให้ดูที่ หนึ่งพันสองร้อย ถ้าหลุดก็เป็น short ลงไปนะฮะ
อืม ดูค่อนค่ะ
ส่วนใครที่ ส่วนใครที่อ่า ใครที่ long มานะครับมันหลุด หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด แล้วเนี่ยมันก็คือเป็นเป็น stop loss ไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
นะครับทองคำก็จะเป็น เป็นรอ short มากกว่านะฮะ
รอ short นะคะ
ใช่
ดูเล่นค่อนข้างเหนื่อยนะคะพี่เดี๋ยวนี้
รอเด้ง short อะไรนะครับ
ค่อนข้างเหนื่อยนะคะเล่น
คือตลาดส่วนใหญ่ทั้งทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้นะฮะ
ค่ะ
ค่าเงินดอลลาร์นะครับตลาดพวกนี้เทรดหมดเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เป็นแบบไม่มีทิศทางหมดเลย
อืม
นะครับตลาดหุ้นในยุโรปก็เป็นปรับฐานอยู่อเมริกาก็เป็น sideway นะครับ
ค่ะ
break new high แต่ก็บวกสิบสามจุดอะไรเงี้ยนะ
อ่าฮะ
นะครับเพราะนั้นต้อง
จะเป็นแบบนี้อีกนานไปอีกนานไหมคะพี่
นะฮะ นะครับก็ก็
ค่ะ <chuckles>
ก็ต้องต้องระมัดระวังนะฮะ
ค่ะ
ต้องระมัดระวังแล้วล่ะนะครับถึงการเล่นตราสารหนี้ก็เล่นด้วยวอลุ่มที่น้อยๆนะฮะ
อือฮึ ได้ค่ะ
ต้องเล่นที่วอลุ่มที่น้อยๆแล้วนะครับ แล้วก็ไปดูดูเหมือนกันกลยุทธ์เนี่ยก็วางระยะยาวหน่อยนะครับว่า
<chuckles>
ถ้าเราไม่มีความ จำเป็นที่เกี่ยวข้องกับตลาดนะฮะ
ค่ะ
เราควรจะถอยออกมานะฮะถ้าเราไม่มีความเชี่ยวชาญในการเทรดเพราะหุ้นตัวนี้ที่เทรดเป็นหุ้นกองทุนหมดเลยนะฮะ
อือฮึ
ซึ่งซึ่งเราไม่ได้มีความจำเป็นอยู่จากตลาดเพราะเราขายหุ้นเราก็ถือเงินสดเราก็จบใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ผ่านแต่พวกกองทุนเนี่ยเขาขายไม่ได้เพราะเขามีเป็นล้านล้านเลยหุ้นเขาใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะพี่
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องอยู่นะฮะ
ค่ะ
ก็ให้ไปตรวจสอบว่าตั้งแต่ต้นปีมาเราเล่นหุ้นแล้วกำไรไหม
<chuckles>
นะครับถ้าไม่กำไรถามว่าทำไมไม่หยุดก่อน หยุดก่อนก็คือเล่นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะปรับปรับลดการลงทุนลงนะคะ
นะครับ แบบลดการลงทุนเลยอย่าไปคาดหวังว่าจะไปอย่างงู้นอย่างนี้นะครับอย่าหัวเสียนะครับกับการที่ตลาดมันลงนะฮะหรือเราเล่นหุ้นแล้วขาดทุนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เรายังต้องอยู่กับมัน สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ พอแล้วถือเงินสดไว้เก้าสิบอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ตลาดแบบนี้ถ้าจะขึ้น แล้วได้กำไรก็คือต้องแพนิคอีกทีหนึ่งฮะ ต้องลงแรงๆอีกทีหนึ่งนะครับขึ้นไปแบบนี้ขายตลอดขึ้นไป
อืม
หนึ่งพันหกร้อย ก็ขายตลอดนะฮะ
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ขาขึ้นนะ
ค่ะพี่นิพนธ์มองว่าตลาดแบบนี้จะอยู่ไปอีกสักระยะนานไหมคะ
ตลาดนี้จะดำเนินการดำเนินไปอีกประมาณสักสัก อ่า ผมว่าซึมซึมไปอย่างเงี้ยหรือว่าขึ้นนะ
อืม
เอาซึมลักษณะแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็คิดว่าประมาณสัก ถึงกลางเดือนมิถุนา
โหกลางเดือนนะคะ
ใช่นะครับแล้วถ้าตัวเลขออกมายังไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ
อืม
ก็อาจจะซึมซึมไปถึงไตรมาสสามนะฮะ
ค่ะ
นะครับแต่ให้ให้แถวแถวมิถุนามากกว่าว่ากรกฎาคมหุ้นน่าจะขึ้นแล้วนะฮะ
โอ้โห
นะครับ
กรกฎา <chuckles>
แสดงว่า ถ้าแบบนั้น ตอนต้นมิถุนาอาจจะเป็นลงหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับเพราะตลาดนี้ถ้าไม่ลงแรงๆไม่ไม่จูงใจให้คนเอาเงินเข้ามา ลงทุนแล้วถือแน่นอนนะฮะ
อืม
มันก็จะวิ่งขึ้นไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วตลาดจะมีมีภาพที่ดีพอสมควรเพราะว่าหลายๆกลุ่มมันลงมาอยู่ข้างล่างแล้วใช่ไหมครับจากยี่สิบแปดกลุ่มอ่ะยี่สิบสามกลุ่มลงมาอยู่ข้างล่างนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วมีอยู่ห้ากลุ่มเนี่ยมันอยู่ข้างบนใช่ไหมฮะ
อืม
ก็เอาอีกห้ากลุ่มเนี่ยมันลงไปให้หมดเนี่ย
อ๋อ
มันจะได้กลับมาขึ้นพร้อมกันนะฮะซึ่งซึ่งถ้าตลาดทำแบบนั้นได้หมายถึงว่ามันต้องมีเงินเข้ามา
ค่ะ อืม
คือมีคืนก้อนหนึ่งเข้ามาเติมในตลาด สามหมื่น ล้าน ห้าหมื่น ล้านนะถ้ามันไม่มีมันก็คือต้องวนเล่นอยู่แบบนี้นะฮะแต่มันจะไม่ลงนะฮะ
ค่ะ
ก็เรียกไซด์เวย์ในกรอบใหญ่นะฮะ
ไซเวย์อยู่นะคะ <chuckles> ค่ะพี่นิพนธ์เอา
อ่าใช่ indicator ยังเป็นลงหมดนะฮะในระยะสั้นกลาง ยาวด้วยนะฮะตลาดเป็นเป็นยาวได้เป็นขึ้นเป็น
อืม
sideway นะครับระยะกลางเป็นลงระยะระยะสั้นเป็นลงนะฮะ เซ็ตนะครับแต่หุ้นก็ดึงดูหลายกลุ่มหลายตัวไปนะครับ
อืม ค่ะ
ค่อนข้างยากนะครับ
ให้กำลังใจนักลงทุนสักนิดนึงค่ะพี่นิพนธ์
ก็ ทุกอย่างการเล่นหุ้นนะครับ อย่าการเข้ามาในตลาดครั้งแรกอย่าคิดว่ากำไรต้องเป็นเงิน
ค่ะ
กำไรก็คือความรู้ที่เราได้จากการลงทุนนะครับ
อืม
ให้ไปจดไว้นะครับว่าเราทำอะไรไปบ้างทำให้เราเป็นแบบนี้นะครับ อย่าเสียใจถ้าเราลงทุนแล้วเราขาดทุน เพราะว่าคนเข้ามาในตลาดครั้งแรกขาดทุนทุกคนนะฮะเพียงแต่ว่าสามารถที่จะปรับตัวกลับไปเป็นนักลงทุนที่มีคุณภาพได้หรือเปล่า
อืม
นะครับ ตลาดหุ้นไม่ได้ยากเกินไปนะสำหรับที่ที่จะหาผลผลตอบแทนในระดับปกตินะฮะแต่ตลาดหุ้นจะยากมากสำหรับคนที่คำถามที่ชอบถามว่าซื้อหุ้นตัวไหน
<chuckles> ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนคำถามว่าซื้อหุ้นตัวนี้ดีไหมนะฮะอันนี้ก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนละว่าคนคนที่ถามว่าซื้อหุ้นตัวนี้ดีไหมเนี่ยจะไม่ขาดทุนละ
อืม
นะครับแต่ถามว่าซื้อหุ้นตัวไหนคนพวกนี้ยังขาดทุนอยู่นะฮะต้องปรับไปให้ได้นะฮะเพราะคนที่จะถามว่าซื้อหุ้นตัวนี้ดีไหมเนี่ยเป็นคนที่เขาไปศึกษาเรื่องการลงทุนมาแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ถึงจะมีคำถามแบบนี้นะครับ นี่คือจุดแบ่งง่ายๆ การตรวจสอบตัวเองง่ายๆว่าเราจะอยู่ในตลาดหุ้นได้หรือไม่ได้ คือถ้าเราถามว่าหุ้นตัวนี้น่าซื้อไหม
อืม
นะครับน่าลงทุนไหมน่าเก็งกำไรไหมนะครับน่าเอ็กกับมันไหมนะถ้าตอบได้ก็โอเคครับ
ค่ะ
ไม่ขาดทุนละนะครับ
<chuckles> ค่ะ ต้องหาคำตอบให้เจอก่อนนะ
ใช่หาคำตอบให้เจอ แต่ถ้ายังถามว่าตรงไหน
ค่ะ
short ตรงไหน long นะก็ยังขาดทุนอยู่
<chuckles>
นะครับ แต่ถ้าถามว่าตรงเนี้ย long ดีไหมตรงนี้ short ดีไหมอันเนี้ยเริ่มเริ่มกำไรละ
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้ว long และ stop loss ตรงไหน short stop loss ตรงไหน ถ้าถามคำถามแบบนี้นะ ประสบความสำเร็จละนะครับ
<chuckles> ได้ค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
โอเคนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ